สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆทุกคน วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการได้รับเพชรฟรีนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่น เราต้องดูก่อนว่า ภารกิจของเรา มีอะไรบ้าง ในทุกๆภารกิจมันจะทำให้เราได้รับเพชรฟรีด้วยนะครับ โอเค ในภารกิจประจำวันจะมีเพชรได้รับ 40 เพชร และก็ 80 เพชรนะครับ โดยการที่เราไปทำภารกิจให้ครบ แล้วเราก็มา รับรางวัลที่นี่ โอเค แล้วก็อันที่2ก็คือที่ House หรือว่าบ้าน ที่บ้านนั้นเราจะได้รับเพชร ก็ต่อเมื่อเราไป รับจ้างทำภารกิจนะครับผม โดยการที่เราไป ทำภารกิจลองกับ พวกนี้ครับผม นี่เป็นหน้าต่างนี้ โดยในแต่ละวันเราจะได้ รับ 6 ภารกิจหรือว่า 6 ครั้งนั่นเองครับผม แล้วก็อันที่ 3 เราสามารถรับเพชรฟรีได้ที่ กิลครับผม เราเข้าที่กิลแล้วก็เข้าที่ข้อมูล อันนี้ก็เราจะได้รับ เพชรอีก 55 เพชรนะครับ ข้อมูลนี้ รางวัลที่เราจะได้รับเราก็ต้องทำภารกิจในแต่ละวันให้ครบ แล้วก็ มันจะมีแต้มสะสม เราก็สามารถรับเพชรฟรีได้เลยครับ โอเค แล้วก็อันที่ 4 ก็คือลานประลอง ในลานประลอง ในแต่ละวันเราสามารถท้าสู้ฟรีได้ 5 ครั้ง อันดับของเราอยู่ที่อันดับไหนเราจะได้รับเพชร ประมาณนั้น อย่างเช่นเราจะ ได้รับ เพชรของแต่ละวัน แล้วก็ เมื่อมัน refresh เราก็สามารถได้รับเพชรได้ที่ นี่เลยครับจดหมาย ตอนนี้ผมได้รับเพชรได้ 200 ครับผม 202 แล้วก็รางวัลท้าสู้กิลก็ 20 อีก แล้วก็ท้า เป็นการแข่งขันกิลก็ได้อีก 140 เราสามารถรับเพชรฟรีได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ อันที่พิเศษที่สุดก็คือ การดูวิดีโอก็คือ free item เราสามารถรับเพชรได้ 50 เพชร แล้วก็สามารถ refresh หรือเปลี่ยนรางวัลได้นะครับผม ในแต่ละวันเราสามารถรับได้ 5 ครั้ง หรือว่าถ้าเรา รับเพชรทั้งหมดก็จะได้ประมาณ 250 เพชรนะครับผม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว ผมจะลองท้าสู้ครับผม เพื่อจะได้รับเพชร ในวันนี้ก็คือ ไปที่ House แล้วกัน โอเค อ๋อคืออีกอย่างก็คือปาร์ตี้เราก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้ครับผม จัดปาร์ตี้แล้วก็ รับรางวัล บางครั้งเราก็จะได้เพชรมา 10 เพชรหรือว่า 5 เพชร แล้วก็เราก็ไป เยี่ยมบ้าน หรือว่าเยี่ยมบ้านเพื่อนนี้เราก็จะได้เพชรอีกนะครับ โอเค quest ของเราก็คือ มันจะมีเงื่อนไขบอกระดับดาวรวม 6 ดาวก็คือจะเอาตัวละครของเรา มา 3 ตัวจะต้องให้ครบ 6 ดาว อย่างเช่นผมใส่อะตอมิก แล้วก็ใส่ ใครมาแจ้งเตือนเนี่ย แล้วก็ใส่ ยาไอรอนก็คือ ลูกน้องอะตอมิก แล้วก็ ใส่ตัวนี้สติงเกอร์ โอเค เริ่มจ้า quest ของเราก็คือ มันจะเป็นอัตโนมัติแล้วก็เรารอประมาณ 1 ชั่วโมง เราสามารถรับ รางวัลได้ก็คือ ถ้าเราครบ 9 ดาว เราก็สามารถรับได้ ทั้งหมดก็คือเพชร แล้วก็ รางวัลแล้วก็สายฟ้านะครับผม ถ้าเป็นภารกิจลับก็คือ อันนี้ก็คือพิเศษมันจะไม่มีดาวแล้วก็ จะไม่ได้รับดาวตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ดาว 9 ดาวก็คือมารับตรงนี้ก็คือ มันจะบอกเลยว่าสำเร็จ รับได้ 4 ดาว โอเค เงื่อนไขของมันก็คือ 4 ดาวนะครับผม เราใส่ แล้วก็ใส่ โอเคนะครับผม หลังจากที่ผมไปฟาร์มหมดแล้ว เราจะมาดูกันว่าในแต่ละวันเราจะได้เพชรฟรีเท่าไหร่นะครับผม มาดูกัน เราไปรับภารกิจก่อนนะครับ โอเค ภารกิจที่เราทำวันนี้ นี่ก็คือ quest ที่เราไปทำมา โอเค ตอนนี้ผมรับมาแล้ว 50 เพชร เพื่อนๆลองมานับด้วยกันนะครับ 50 เพชรแล้วนะครับ เราได้วันนี้ โอเค แล้วก็ ไปรับต่อที่ ภารกิจ quest โอเคนะครับผมครบแล้วเรามารับกัน อันนี้รับ 40 แล้วก็ 80 แล้วก็เราไปรับที่ ของขวัญหรือจดหมายคือลานประลองของเราคือ 200 ครับ โอเควันนี้ก็เรารับได้แล้ว 320 นะครับ เอ๊ะไม่ใช่สิ 370 โอเคนะครับผมนี่ก็คือ อันสุดท้ายที่เราจะได้รับก็คือที่นี่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถรับได้เพราะว่าต้องทำภารกิจอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็ได้ 55 ก็จะรวมเป็น 427 นะครับผมโอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ